สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Limited Edition จาก Olight นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะซื้อจาก olightthailand.com นะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของไฟฉายยี่ห้อนี้เองนะครับ ราคาจำหน่ายเท่าที่ผมทราบมาก็ต่ำกว่า1,000 บาทเนาะ แล้วก็เหมือนจะเห็นใน Shopee รวมถึงในเพจ Olight นะครับ เว็บไซต์ Olight Thailand เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 640 บาท หรือว่ายังไงนี่แหละนะครับ ไทย Power Light เองที่เคยเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ Olight เองก็จำหน่ายอยู่ด้วยนะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีจำหน่ายมีขายอยู่นะครับ ในลายนี้เลย ซึ่งตัวนี้เป็น Limited Edition ในเวอร์ชันปกติจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสี Limited อื่นๆออกมาอีกในซีรีส์ปัจจุบันเนี่ยที่เท่าที่เห็นเนี่ยจะมีสี Orange สีส้มนะครับที่เพิ่งออกมาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาก่อน Orange อีกนะครับ สีอื่นๆม่วงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีมาในอนาคตไม่แน่ใจ ไฟฉายตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นไฟฉายที่ยืมมารีวิวเพราะว่าผมเองไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับ ซื้อไม่ทันมันหมดไปแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องไปตามหาตามตลาดมือสอง ซึ่งตัวนี้ส่งมาจาก ToolsaHolic นะครับ ก็เป็นไฟฉายส่วนตัวของเจ้าของบริษัทนะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า i3T EOS Slim EDC Flashlight นะครับ ก็คือเป็นไฟฉายขนาดเล็กและผอมเพรียวนะฮะ มีหน้าตาอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ โดยตัวบอดี้ไฟฉายก็จะมีเป็นการไล่โทนแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ มีรายละเอียดบอกไว้ถึงความสว่างแล้วก็runtime ด้วย ระดับการป้องกันที่ IPX8 นะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรเบาๆนะครับ Impact ที่ 1.5 เมตร คิดว่าถ้ามาอย่างเงี้ยน่าจะซื้อจาก Olight Thailand นะครับ จากเว็บไซต์คือมีฉลากแปะบาร์โค้ดมาแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเป็น i3T EOS Mountain Sky New นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ผมมีการเปลี่ยนแปลงไฟถ่ายรีวิวนิดนึงนะครับ จากใช้หลอดพา 20 เนี่ย เปลี่ยนเป็นหลอด dome bulb ที่เป็น LED นะครับ แสงก็จะลดลงเยอะเลย ความเข้มสังเกตดูว่าในวิดีโอเนี่ย ความจ้าของแสงเนี่ยจะน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยมีการเต้นสั่นของแสงแล้ว แต่ผมเองก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมืดทึบไปนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่นะครับ แกะกล่องมาข้างในเราจะเห็นคู่มือนะครับ เป็นภาษาต่างๆ เป็นทั้งอังกฤษทั้งไทยก็มีนะครับ มีภาษาไทยด้วย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก็ได้ว่ามีอยู่ตรงไหนเนาะ English นะครับ Norwegian Dutch น่าจะอยู่ด้านนี้แหละนะครับ คิดว่า มีหรือไม่นะครับ ปกติแล้ว Olight จะทำคู่มือภาษาไทยมาด้วยนะครับ แต่ว่าก็ ในบางรุ่นเนี่ยจะเริ่มเต้นแล้วนะครับ เพราะแสงมันเกิน ไม่เป็นไรเนาะไม่มีเมนูภาษาไทยก็ไม่เป็นไร ตัวไฟฉายจะมาในถาดนะครับ เราหยิบตัวไฟฉายออกมาจะมีการติดตั้งตัวของแบตเตอรี่ขนาด Triple A หรือว่า 3A นะครับ alkaline มาแล้ว แล้วก็ในกล่องจะมีคำแนะนำบอกอยู่ว่าให้เอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์เลย ตัวไฟฉายในอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ โดยขนาดของมันก็จะเป็นขนาดที่พกพาแบบ user friendly เนาะ คือน้ำหนักไม่ได้ว่าใหญ่ขนาดไม่ได้ว่าเทอะทะจนเกินไปนะครับทำให้เราสามารถที่จะพกพาใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่าง สะดวกสบายนะครับ อย่างเช่นจะเหน็บไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง รวมถึงบางคนเนี่ยเขามีกระเป๋าแพ็คพวก utility หรือเป็นกระเป๋าแบบ everyday carry pack คาดเอวคาดสะพายไหล่อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน ขนาดที่ พกพาได้ง่ายนะครับ โดยโครงสร้างของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่นับรุ่นที่เป็น copper brass อะไรพวกนี้หรือว่าไทเทเนียมเนี่ย รุ่นธรรมดาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งจะ anodize สีต่างๆกันไป ซึ่งตัวนี้จะเป็น anodize สี ฟ้าสลับสีเทานะครับ ซึ่ง Olight เรียกสีนี้ว่า Mountain Sky Limited Edition นะครับ ก็คือเป็น เหมือนท้องฟ้าบนภูเขา คือเหมือนเป็นหิมะแล้วเป็นเกล็ดหิมะ แล้วก็จะมีสีฟ้าเหลือบๆนะครับ ซึ่งดู สวยงามนะ ผมว่ามันสวยนะครับ มันดูแบบแบ๊วๆดีนะครับ ผมได้ตัวนี้มารีวิวด้วยนะครับ Mountain Sky เหมือนกัน เป็น Warrior Mini 2 นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวแยกให้ดู ผมไม่ค่อยชอบแสงแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยรีวิวตัวนี้แยกไปก่อน มีลักษณะ bezel ด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวของ LED เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้ LED รุ่นอะไร ตัว bezel เองก็จะมีความใสนะครับของตัว optical ซึ่งใช้ optical แบบ TIR หรือว่า Total Internal Reflection Lens คือใช้เลนส์บังคับนะครับ แสงให้กระจายให้กว้างให้แคบตามการออกแบบไม่ได้ใช้ reflector แบบทั่วไปก็ทำให้ไฟฉายมีขนาดเล็ก แล้วก็ เลนส์ที่ออกแบบมาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงในการกระจายหรือรวมแสงตามที่ดีไซน์มานะครับ ข้าง bezel จะมีชื่อรุ่น i3T EOS นะครับ แล้วก็จะเป็น serial number อยู่พร้อมกับลาย camo ที่เห็นกับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ยี่ห้อ Olight นะครับ ส่วน O-ring รุ่นนี้ก็ใช้เป็นลักษณะเป็นเกลียว spiral ใหญ่สลับเล็กนะครับ สลับกันไป แล้วก็จะมี O-ring ไม่ใช่ O-ring สิ O-ring อยู่ตรงท้ายนะครับ จะมี คลิปนะครับ pocket clip ซึ่งมีขนาดเล็กสามารถจะเลื่อนตำแหน่งนะครับ หมุนเลื่อนได้แล้วก็ดึงออกได้ถ้าเราไม่ต้องการ แล้วเป็นคลิปแบบ two ways ด้วยคือสามารถที่จะ ใช้นะครับใช้งานด้วยการเหน็บ bezel down แบบนี้นะครับในกระเป๋าเสื้อ หรือจะเหน็บ bezel up ก็ได้นะครับ แล้วการใช้คลิปสามารถจะเหน็บกับหมวกนะครับ หมวกแก๊ปหมวกบูนี่อะไรเงี้ยเหน็บเข้าไปแล้วก็ใช้เป็น headlamp แบบชั่วคราว คือเป็นไฟ เราใส่หมวกแก๊ปเนาะแล้วก็เอาปีกหมวกแก๊ปแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ ในช่องของคลิปข้างหน้านี้นะครับแบบ two way ก็สามารถใช้เป็น headlamp ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาได้ handy แล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าไม่ต้องการก็ถอดออกได้เลย ส่วนท้ายนะครับจะมีสวิตช์ขนาดใหญ่เลยเมื่อเทียบกับขนาดไฟฉายเนาะจัดว่าใหญ่แล้วนะครับ เป็นสวิตช์พลาสติกสีดำมียางนะครับ เป็นยางกันลื่นนะครับ ซึ่งก็จะกดเปิดปิดได้ง่ายมากเลย แล้วก็การเปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับทำได้ด้วยการหมุนฝาท้ายออกมา แล้วก็เราจะเจอกับตัว O-ring ที่ผมบอกตะกี้นะครับ กันน้ำถึง IPX8 เลย เป็น contact ทองแดงนะครับ แล้วมีสปริงโหลด ข้างในมีแบตเตอรี่บรรจุมาเป็นขนาด Triple A หรือว่า 3A นะครับ เป็น alkaline 3A ขนาด 1.5 โวลต์นะครับ เราต้องเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วก็ท่อด้านในก็จะมี contact นะครับ เราใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแล้วก็หมุน ตัวฝานะครับ กลับเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ไฟฉายพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู user interface กันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไฟเป็นแบบเดิมที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีแสงเต้นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆ แล้วมันจะดีไปตลอดหรือเปล่า เพราะบางวันถ้ามีแสงจ้าเนี่ย มันก็อาจจะเต้นนะครับ flickering สังเกตว่าแสงจะมีความสว่างกว่าทั้งที่จริงวัตต์น้อยกว่านะครับ แล้วก็เต้นน้อยกว่าด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมใช้หลอดที่เป็น LED PAR นะครับ PAR 20 แสงมันจะพุ่งลงมาตรงๆ เลยไม่กระจายเหมือนกับตะกี้ที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้แบบนี้เป็นเลกิเซ่5.5 วัตต์ dimmable ซึ่งกระจายนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าลองดูว่าเผื่อแสงมันจะไม่เต้นนะ เพราะหลายวิดีโอเนี่ยมันจะเต้นอยู่ตลอดนะครับสำหรับ user interface หรือว่า UI ของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายมากนะครับ ก็คือมีเปิดกับปิด และเปิดกับปิดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ระดับ ระดับ low อยู่ที่ 5 lumens นะครับ จะเริ่มต้นที่เมื่อเริ่มเปิดไฟฉายก่อนนะครับ เวลาเราแตะไฟฉายลงไปครึ่งทางเนี่ยก็จะติดขึ้นมาที่ 5 lumens นะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วรีบกดอีกก็จะเป็น 180 lumens นะครับ โดยจะมี run time อยู่ที่ 5 lumens ที่ 16 ชั่วโมงนะครับ ที่แบตเตอรี่ alkaline Triple A หรือว่า 3A เนี่ยจำนวนก้อนหนึ่งนะครับ 16 ชั่วโมงที่ 5 lumens นะครับ แสงไปได้ไกลสูงสุดที่ 12 เมตร ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กแสงไม่แรงมากนะครับ ใช้งานในรถยนต์ส่องกุญแจบ้านส่องของตกที่หาย หล่นอยู่ในโรงหนังอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มต้นที่ 5 ลูเมนเนี่ยเป็นไฟฉายที่แสงพอๆแล้วนะครับ 16 ชั่วโมงนานเลย ส่วนการเปิดโหมดแรงก็คือเป็นการ tap แล้วรีบ tap อีกทีก็จะเป็น 180 ลูเมนอยู่ที่ 60 เมตร ความสว่างอยู่ที่ 180 ลูเมนนะครับใช้งานได้นานต่อเนื่องที่ 21 นาที แล้วแบตเตอรี่จะ cut off นะครับ ความจ้าของแสงอยู่ที่ 900 แคนเดล่านะครับ ส่วน Impact อยู่ที่ 1.5 เมตร ระดับการป้องกันน้ำที่ IPX8 นะครับ ก็น้ำหนัก ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 41 กรัม หรือว่า 1.45 ออนซ์นะครับ ก็ไม่ได้ว่าหนักมาก ส่วนความยาวอะไรก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่อ่านเป็นความยาวเป็นมิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันก็เล็กนะครับ เล็กมากเลยอยู่ในมือนี่คือแบบ แต่จับการใช้งานก็ถือว่าถนัดดีนะครับ แต่ติดแต่อีกทีก็แรงนะ เบาก่อนแล้วแรง ไฟฉายรุ่นนี้ไม่มี memory นะครับ มันจะเป็น low reset ก็คือทุกครั้งที่เราปิดไปโหมดอะไรก็ตาม เราเปิดมาใหม่นะครับ มันจะเริ่มต้นที่ low ที่ 5 lumens ก่อนเสมอนะครับ ก็เป็น ไม่ใช่ยุทธวิธีอ่ะ มันเป็นไฟฉาย Everyday Carry ขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทำลักษณะเป็นแรงก่อนอะไรเงี้ยสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้งานร่วมกันได้ก็จะมี Alkaline 1.5 โวลต์ 3A นะครับ ขนาด 3A มีขนาด 3A เหมือนกันแต่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับ ความดันไม่เกิน 1.5 โวลต์เหมือนกัน แล้วก็ Nickel Metal Hydride แบบ Rechargeable ที่ Sanyo แล้วก็ Panasonic ผลิตออกมา ซึ่งเป็น แบบ rechargeable นะครับ 1.2 โวลต์ใช้งานได้ปลอดภัย แต่ว่าถ้าเป็น 10440 เนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อันตรายด้วย เพราะว่ามันเป็นแรงดันสูงถึง 4.2 โวลต์นะครับ recharge เต็มก็ประมาณนั้น แต่ถ้าใช้งานก็เหลือ 3.6 ถึง 3.7 โวลต์ ซึ่งไม่แนะนำเลย ในซีรีส์นะครับ ปัจจุบันมีสีส้มที่ผมยังไม่มีเนาะ ก่อนหน้านี้จะมีดำ แล้วก็จะมี Desert Tan นะครับ มี OD Green นะครับ สีเขียวมาก่อน แล้วก็จะมี Red นะครับ ผมไม่แน่ใจมีสีม่วงด้วยหรือเปล่านะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อาจจะเป็น i5T มั้งนะครับ แล้วก็จะมีไทเทเนียม แต่ผมไม่ได้เอามารีวิว เพราะว่าเคยรีวิวไปตอนที่แล้ว อันนี้เป็น copper นะครับ raw copper CU เป็น limited เหมือนกัน สีสีนี่คือ limited หมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น brass นะครับ หรือว่าทองเหลืองนั่นเองนะครับ ลืมไปแล้วว่าผมมีด้วยนะ ตัวนี้จริงๆ เข้าใจว่าไม่มี ตัวเองไม่มีนะครับ สีเทาก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับ ซึ่งผมมีอยู่หลายตัวเลย แต่ว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมเวอร์ชันไทเทเนียมไม่แน่ใจว่ามีออกมาหรือยังครับ แต่ส้มมีแน่ๆ แล้วก็สีดำนะครับ สีดำผมมีอยู่แต่ว่าพอดีคุณแม่ใช้อยู่นะครับ นี่คือ Olight i3T EOS นะครับ Mountain Sky Limited Edition นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ และขอบคุณ ToolsaHolic ที่ส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ Maybe Raiden out.